อย่าเซ่อย่าเซ่ คอยยังคอยยังอย่าเซ่อย่าเซ่ ตั้งหลักตั้งหลัก เออค่อยๆไปค่อยๆไปปุ๊บ อ้าวยูซึกจะตีกูบานนี่ อย่า ผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับจากปาล์มซอดแจ้ง
จากปาล์มซอดแจ้ง
ผู้ป่วยติดเตียงรอเพียงมือ
ตา
อุ้ย หัวใจซัก อุ้ย สิตายให้ได้ หายาบ้านคำฉีดยาให้ผมตายโลดครับผมอยากนอน อุ้ยตาตาตา แม่นยังอีกบาทนี่ แค่ยังอยู่ในเอาแค่ยังเรา
นวดให้ลูกพี่สาธิตครับ
ฮะ
นวดให้ลูกพี่สาธิตนะ
เอาก็จะนวดเมื่อยเถอะบ่โอ้ยไทยน้ำสามฉากนี่ก็เมื่อย
เมื่อยครับ
สวัสดีสาธิตตายต่ำและอาจารย์ป่องครับผม
เดี๋ยว
สำบายดีพี่น้องเท่าที่เข้ารบรักหักแพงพี่น้องครับ เมืองอุบลราชธานีเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแสบหลายหาดทรายแกงหินถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรมงามลำเทียนพรรษาผาแต้มก้อนประวัติศาสตร์และนี่คือคำขวัญของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับผมสบายดีครับผม มาได้ใส่กรอบเมื่อกี้นี่ เกิดขึ้นครับตอนน้ำมาที่
แม่นครับตัวน้ำครับ
ฉากได้ก่อนฉากไม่ใช่ไหม
แม่นครับ
ไล่อันไล่ลงน้ำทักทายพี่น้อง FC สาธิตตายต่ำและอาจารย์ปองครับโอ้เชื่อลูกสลาพออบีข่อยเด้ อันนี้มันเมื่อยหรือเมากับพ่อลุงก็อยู่ในเมืองนานไหมนี่บาทนี่ เฮ้ย มันเมื่อยหรือเมาก็ยันนี่เอาหลับหลับหลับ เฮ้ย มันเมื่อยหรือเมาก็ได้นี่เมื่อยแดดเอ้ยวิ่นแดดมันปะ
เดี๋ยว
ฮะ
บาก ต้องเอ้ยผมก็ไหวผมเนี่ย
ฝากช่องเอ้ยผมก็ผมมาเด้อฝากช่อง เจลินเมียเสียปุ๊ โอ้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 ยังไม่ยังยังบ้าบ้าบ้ายังบ่ยังบ่ได้บ่ได้ตีบ่ตีบ่ขาบ่ยายตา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  ตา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 โอ้ยอย่าลุกนะมันจะควมแล้วนะ เอ๊ะว่าสิบล้อปีนเผาเกือบเมื่อกี้นี่ เออโอ้ยเนาะ นะครับ ฮะ อย่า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 จะควมมันจะควมจับกันดีจับกันดีจับกันดี จับกันดีจับกันดีเออนั่งไงดีโอ้ย ฝากยังเกาะ อย่าอย่ามาต้องลุกมามาต้องลุกมา มาต้องลุกมามาต้องลุกมา อุ้ยปากไหม เฮ้ยฝากยังเกาะเมื่อกี้นี่ โอ้บาดนี่เอาเริ่มเบิดทานแล้วเบิดทานแล้วเบิดทานอะไรเบิดทานแล้วครับเบิดทานหมดทานแล้วหลับแล้วครับหลับไปแล้วครับสายตาเขา โอ้ยสมพีบ่าเอ้ย
มันก็มาเป็นบาทเลย
เป็นแต่ละก็ยังนี่เอานั่งนั่งนั่งอยูโรขืนแม่งหมกหม่ำไหมหม่ำมึงคนหรือหม่ำมึงหรือหม่ำปันไพ่นี่
บ่ บ่ อ่านนี่ผมเนี่ยอ่าน
อ๋อเมียเสียผู้จวดเลอะซีรีส์
เออ
ดีใจดีใจเย้ นี่ปื้ย ถ้าดีใจว่าคนจะฟ้อนบูนาหมอกเราบ้านี่นั่งหลานั่งจะเปลี่ยนผ้าเพื่อนนั่งนั่งนั่ง
นั่งครับนั่งนั่ง
ฝากกด subscribe ช่อง กกแต้เนาะช่องกกแต้เรคคอร์ดนะครับกับช่องเมียเสียผู้จวดเลอะซีรีส์ครับผม
เออ
แล้วช่องเจ้าได้มีไป เร็วๆนี้กับช่องสาธิตตายต่ำสาธิตพากินพาเที่ยวบ่ โอ้ย
ได้ที่พากิน
สาธิตพากินกินบัดมาจะตำหงอาหารบัดอีสานมาเท่าดาบหัวขวไก่
กินมันเนาะ
กินแม่บัดเดี๋ยวเนาะ
กิน
กินด้วย
กินนู่นกลัวมาเนี่ย
ขวเกาะขวปลา
กลัวมา
ขวมา ที่ไปหากินเขาชงวนเขาคุมข้อง
นั่งไอ้นั่ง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 
นั่งหลานนั่งนั่งโอ้ยเนาะ ตายจานป้อง
โอ้ยขอโทษได้ไหม
เจ้าไปกันอันนี้ท่าน
โอ้ยมาเสียมาเสียบนะเพื่อน
ฮะ มันตายแล้วบ่นี่ มียังบาด ลุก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 หุ่นรถมาเก็บรถเซ็ตสมานมาเก็บแล้วพุ่นอ่ะ โอ้ยสุดต่อกระยอกกันอยู่เนาะจานเนาะ อยากนอนจะมาบอกกูละสาธิต
โอ้ย
เกือบทับดอกไม้เจลิน
คนเดียว หยอกเป็นเมนนะ
หยังก่อน
คนเตี้ยๆจะได้มาหยอกเป็นแม่มันแตกมา
โอ้ยไอ้ฮักจะหยอกแน่
คิดฮอด
คิดฮอดครับบ่ได้มาพอกัน
คิดฮอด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 ยามใดสิได้ก่อน
กินเลย
สมาคิดฮอดแท้นอ อยู่ไกลสบายดีบ่ ขอถามตามสายแน่เด้อ ตัวข้างมาไกล เพลงนี้ของกันไอ้รักกับแหลมนะกินเนาะ คิดฮอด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  แม่นแม่นแม่น
มันจะได้เข้าใจอยู่ว่า ยังไง
เรื่องกับพี่
มันเรื่องอะไร
บ่แม่นของอันไอ้รักกับไอ้แหลม ยำของไอ้ไม่ได้ก็ต้อง คืนหนึ่งนภาบองเงียนพระไสรตะเบินเพราะกันร้องบองบานจุบแต่สไลบาวตึกพเนโซกา เอาเพลงไหนเพลงไหนมาได้จะฟังมาได้ขอฟังมาได้จะฟังเพลงไหน อย่าฟังเพลงไหนมาได้ ดึกดื่นเดียวได้ภายใต้แสงดาวเอาเพลงใหม่เพลงใหม่คุณน่าสวิตพิเศษ FC สวิตเซอร์แลนด์เนาะ ใส่ว่าไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์
บ่บ่
กษัตริย์ก็ถูกทิ้งพัทยาไปอยู่เมืองชล
บ่ เอ้ย
ระวังโอ้ยเดี๋ยวยัน ระวังจะโดนแฟนทิ้ง
โอ้ยมันเว้ยกระบังกูเนี่ย
เออฟังกูเนี่ย
มึงไหวบ่นี่เพี้ยน มึงไหวบ่นี่ ไหวไหวมันไหวไหว ไหว ไหวมันไหวไหว เนี่ยด่ากูอีกเหรอ คือคำที่เพื่อนทวงติงก่อนทิ้งงานเดิมจากมา
กู
เพลงไหน
กูเป็นมัก ดาวนครสวรรค์นะ
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงช่อที่ท่าตะกาตอนงานสงกรานต์ เพลงไหมหมอ ฮะ อันนี้เกาะ <laughs> งายตึมโหลดโอ้ยกับคุณนางแฟนครับทุกหมังบอลครับผมเอ้าวันนี้พี่เชนจังด้วยครับผม มาจะได้นี่ละ
เตือนครับ
เพิ่งเตือนน่ะหล่ะเนาะ
อ้าวอ้าวมาเอาห้องที่ข่อยโลด
อย่ามาเอาตอนนี้มาน้องพอ พามพาม บักลุงที่พูยไปไม่น้องสาวบ่ โอ้ยบักดุ้งเอ้ย อ่ะ
ข่อยเพาะนี่ล่ะ
อ่ะบักลุงเอ้ยคุณลุงตัว
มึงมึงแม่
บอกต้องข่อยเพาะก่อนก็จะใส่เปลี่ยนอ่ะ เพาะต้อง
<laughs> อย่าก่อกำปั้นอย่า อุ้ยมกหม่ำสาธิตไหม อย่าแต่งกันอยู่ กลัวมันจนฟ้อนบุญออกมาสองหมาหนูว่าสองตัวดิ
โอ้ยอาบน้ำยังไง
โอ้ยโอ้แม่ดอกลันทมมารู้ไม่ตากลมเจ้าช่างงามนี่น้อย โอ้น้องฟ้อนกันได้บ้านนี่แลนเจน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 พวกแลนเจน มาใต้กันเถิดพี่เจ้า มาใต้
ไปสอบเครื่องไว้แล้วเจียนยันรู้หรือ
มึงร้องเพลงร้องแล้ว
มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋าพัสราสิพาลำสิพานอนน้องไปนำสิพาไปนำเครื่องบิน เออเออเออตากันมา เออตาว่าอะไรอะไรก็ตาพี่น้อง
เอา ยังล่ะ
กูว่ามึง
อย่า
เอาอย่างนั้นก็บอกไปเลยโอ้ย
กูว่ามึงแหละมึงไปแหละสาธิต มึงอย่างนั้นมึงก็บอกกูนะเพื่อนเนาะ เต เด เดเทม เทมเทเดมเดมเทเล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 มเทเลเลเลมเทเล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  เฮ้ย ดับแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
มึงร้องมันถึงหวังแล้ว
ตอนถึงบอกเด้อเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น โอ้ยคำแสนหามึงนี่เนาะ บรรยากาศที่ครับเฮาหลังจากที่เราพักจากกองเนาะครับเนาะเช่นจังเนาะหลานเนาะพักจากกองไทยปอบยังมาเฮากลับมาเตรียมความพร้อมพี่น้องกับผมเพื่อที่จะนะครับมา ทักทายพี่ทักทายน้องเบาจากภาษาชาวบ้านพระทิศฝากเตือนแฟนคลับไปเร็ว ถ้าตัวเฮาลืมบอกไปเฮาสิพาตัวไปเที่ยวเมืองเลยเด้อ ไปภูไฮตัก ไปเล่นลาดป่าแป้มอยู่ทางบ้านห้วยติ้วตำบลลาดข้างอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะ
ไปไปไป
ไปบ่ไปบ่
ไป
ลุงแหม่มถามหาลุงแหม่มถามหาไอ้จอนนี่ถามหาสาธิต
บ่ เฮ้ยกูบอกว่านี่มีผู้บอก
ไอ้กูบอกความมาจาก
เอามึงบอกสาธิตเอามึงบอกกูจะฟังเอา
เอาต่อไปดูพี่
ไปไปลงไปวันจันทร์ มันรู้เมื่อ
มึงเมาอีหรือเมาอีหรือก็ยันนี่
มันรู้มาหนนี้
อ๋อวันจันทร์ถอดวันถอดจันทร์อังคารพุธพฤหัสนี่ไปได้
อะไร
วันศุกร์ก็ต้องกลับมาส่งเจ้าอ๋อเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เจ้าต้องขอเว้น ต้องช่วยงานไอเฮาเนาะโอเคครับผมเอาฝากที่ลุงแหม่มนะลุงแหม่มนะลุงแหม่ม
ลุงแม
ลุงแหม่มผู้ให้ตาก โฮมสเตย์
หา หาฮีแม่บ่มสีเลยเอา
หาฮีผม <laughs> ผมมีเหรอเว้ย ครับผมกับบรรยากาศครับเนาะเดี๋ยวพยายามเถอะทั้งผู้ให้ตากเด้อ นะครับผู้ให้ตากโฮมสเตย์ครับของลุงแหม่มครับผมทั้งบ้านไหตากผลพี่น้องทางตำบลลาดข้างอำเภอภูเลยจังหวัดเลยนะ
ผู้สาวผู้สาวผู้สาว
มันก็มีอยู่อีหวาเดี๋ยวอีพาไป โอ้ยหอนไรครับผมปุ่นนะหัวระบาดเอ้า อยู่ดีสบายขอบคุณอะไรสบายดีเจ้า
สวัสดีครับ
คิดถึงเสียเข้ามาในฝากถึงกาคิงคับบราโกนะครับปูนเข้มเต็มสูตรนะพี่น้องเด้อนะครับว่าจะเป็นแท่นปูนจิตเจริญนะครับคับบราโกคิงคับบราโกทัวร์สกลนครครับใหญ่ที่สุดครับ ของเสียเข้าบาเฮ้าพร้อมด้วยวานอนวอเตอร์นะครับทั้งอำเภอพังโคนกับวานอนนิวาสนะครับวานอนวอเตอร์รับติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับทั้งสำนักงานทั้งโรงงานทั้งบริษัททั้งโรงเรียนทั้งหมู่บ้านได้ทุกพื้นที่นะครับต้องการติดตั้งเครื่องกรองน้ำติดต่อที่วานอนวอเตอร์และฝากความเพลงผู้ป่วยติดเตียงรอเพียงมือตาย หัวใจสลาย
หัวใจ
โอ้ย พี่น้องครับเบิร์ดทานแล้วอยู่ดีสบายเขาก็เลยสบายดีจ้าบ๊ายบาย เฮ้ยไม่ใช่หรอ
เที่ยวไปไหม
เอาบอกพี่น้องต่อบอกเอากระบอกเอามาเลยบอกมา บอกไทยฟังแน่สันบอกไทยฟังแน่ สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้องสบายดีป่ะครับ
พี่น้องสบายดี
บอกไทยที่เรา ก็ไปละเพชรเขาจันปองเขาขั้ว
ครับ
เขาขั้วเหรอเด้อ
ไปให้กับเขาเด้อ
แมนบ๊ายบายจวดสวัสดีครับผมสบายดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จวด
พี่น้องสบายดีไหม
เฮ้ยพี่น้องสบายดีไหม พี่น้องสบายดีป่ะ
พี่
พี่น้องกินข้าวกับหยัง
พี่น้อง
กินข้าวหรือยังกับอะไร
กินก็จะดีกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ก็
โอ้ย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  น่าดอนไม่ยากไหม รู้ไหมรู้ไหมเอาไปเอาเรา จัดป้องเปียวแม่โอ้ยเปียวมาบาดิโอ้ย ไปแล้วไปแล้ว